皆さん、こんにちは。このクリップを見た日本人の皆さんもこんにちは。このクリップは、ナバと一緒に学ぶクリップです。タイ語を話すと少し音が歪んでしまいますが、今このクリップを見ている日本人には翻訳が用意されていますので、勉強を始めましょう。
โอเค เรามา <coughs> ตะกี้ <coughs> เสียงแหบครับ ทุกคนระหว่างที่ผมพูดก็อ่านตรงนี้ไปได้นะตะกี้ ก็ตามนั้นแหละ ผมอยู่กับคลิปแนวใหม่ก็คือ คลิปแนวเรียนรู้ไปกับ นาวานั่นก็ชื่อผม ซึ่งก็เสียงจะแหกหน่อย หรือจะอ่านตรงนี้ก็ได้นะนี่ เพราะว่าผมท้องเสียฮะ โอ้ยท้องเสียแล้วเสียงแหกเหมือนเป็นไข้ เดี๋ยวผมขอจัดพื้นที่กันตัดคลิปแป๊บนึงโอเค รอกันอีกแป๊บนึง โอ้ย เนี่ยต่อผม จัดเตรียมห้องเรียบร้อยแล้วฮะก็ตามที่บอกไป เสียงกูแหก ซึ่งก็ทำนั่นแหละ ผมอาจจะอัดไม่ได้ค่อยเยอะเพราะพื้นที่ความทรงจำผมเริ่มเยอะ อาจจะตัดไปเลยหรือบางทีก็อาจจะไม่ตัด แต่ผมจะ อาจจะสั้น หน่อยนะเพราะกูเป็นไข้กูไม่รู้เป็นไรอ่ะปวดท้องมากเลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มหายแล้ว <coughs> ซึ่งก็ตามนั้นแหละ วันนี้ก็บอกไปตอนแรกเลยผมจะมาพาทุกคนมาเรียนรู้พร้อมกับผม ทุกคนน่าจะรู้ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบญี่ปุ่นมากผมชอบแบบชอบกูคาราวะ <coughs> ซึ่งก็ตอนกี้คือผมทักทายคนดูทุกคนแล้วก็คนญี่ปุ่นที่ดูคลิปนี้อ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ผม บอกไปคนที่อ่านญี่ปุ่นก็จะรู้ว่าผมบอกอะไรไปบ้างนะ คนที่อ่านไม่ออกก็สามารถย้อนไปแล้วก็สต็อปอ่านตรงตะกี้ได้ ผมจะบอกเป็นภาษาไทยเลยนะ <coughs> ไมโครโฟนเชี่ย โอเคเพื่อน กูรู้ ผมเป็นคนที่ถนัดใช้ไมโครโฟนพิมพ์นะผมไม่ถนัดพิมพ์ปกติแต่ถ้าคำง่ายๆก็พิมพ์ได้ ซึ่ง ผมจะบอกเป็นภาษาไทยเลยว่าผมทักทายคนญี่ปุ่นยังไงก็คือผมชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆเป็นหนึ่งเดียวในใจผมเลย <coughs> ผมเกลียดเสียงตัวเองแหกมาก ก็คือตอนเนี้ยผมเป็นไข้จัดๆเลยเว้ยท้องเสีย ซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้ มีตัดต่อเย้ ก็อาจจะสั้นเพราะกูคลิปอาจจะตัดเพราะความหน่วยความทรงจำเต็มแต่ก็ล้างมาแล้วล่ะแต่ยังไม่หมดยังเหลืออยู่อาจจะอัดไม่ได้นานแล้วกูก็เป็นไข้ ไม่รู้นะตัวไม่ค่อยร้อนแต่ก็ร้อนโอเคตอนนี้กูเริ่มเป็นไข้แล้ว ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมต้องทำไงเพราะกูใช้ไมค์ไม่ได้ fucking doggy ผมจะบอกจริงนะ ทุกครั้งผมใช้ไมค์พิมพ์ตลอดเลยเพราะกูถนัด ขี้เกียจแบบไอคนพิมพ์อะอยากรู้มึงพิมพ์กันแบบ แบบนี้ <laughs> โถถ้าพิมพ์ในคอมน่าจะกรอบน่าดูแบบ อันนี้ในมือถือนะครับ น้อยครั้งที่ผมจะทำแบบนี้นะ แต่ผมชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆ อย่างผมไม่รู้จะใช้ได้ไหม โอเค ก็ตามหลักผมใช้ไมค์โอเคใช้ได้ เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นจะฟังไม่ออก เพราะฉะนั้นแต่ไม่เป็นไร
日本人の皆さんこんにちは。
ประมาณนั้น แล้วผมก็จะสลับคุยกับญี่ปุ่นและไทยเป็นเวลาเดียวกัน บวกกับกูเป็นไข้ ผมอาจจะเงียบเงียบแบบเงียบเงียบไปสักพักเลย แต่ก็อาจจะแบบพยายามนะ ซึ่งผมวันเนี้ยผมอยากบอกทุกคนมานานมากเลยตั้งแต่ที่ผมสร้างช่อง YouTube ว่า <coughs> ผมไม่ได้ต้องการอะไรเลย ผมต้องการคนที่คอมเมนต์ เพราะสิ่งที่ความสุขที่สุดที่ผมชอบและตื่นเต้นเลย ก็คือของคนดูนั่นเอง เวลาคนดูคอมเมนต์อ่ะผมชอบเว้ย ชอบอะไรรู้ไหมชอบอ่านครับ ใช่ ผมชอบอ่าน แน่นอนว่า <coughs> ผมอ่านบ่อยมากๆ ก็กดใจให้ทุกคนเลย บางคนผมก็จะปักหมุดบ้าง เพราะผมเพิ่งจะปักหมุดเป็น ก็ช่างนั่นแหละ ผมก็เลยชอบอ่านคอมเมนต์เป็นชีวิตจิตใจนะ ไม่มีไลค์ไม่มีอะไรไม่เป็นไร อย่างไอคลิปโทเฟสแล้วสิอย่างนี้มันผมคิดว่าโง่ เพลงเก่าเก่าเก่าไม่ได้อลังการงานสร้างแค่อาปากแกวมีเล็บเป็นฟันแค่นั้นเอง แม่งโอ้โห คนดูโคตรเยอะไลค์หลักร้อย คนคอมเมนต์นี่หลักร้อย โอ้กูยิ้มแฉ่งเลย ซึ่งก็ <coughs> คนญี่ปุ่นอาจจะฟังไม่ออกก็ข้ามไปก่อนเพราะนั้น มาเริ่มเรียนกันเลยคำแรก สวัสดีก็ ผมไอ้นี่ไปแล้วนะ แต่ขี้เกียจพูดอะไม่ค่อยคล่องอะก็ฝึกพูดแรกๆแหละ ก็ประมาณเนี้ย
こんにちは。
คนนิจิวะนี่แหละ ส่วนถ้าจะไม่ผิดขอบคุณก็น่าจะเป็น อันเนี้ยอาริกาโตะอันเนี้ย
ありがとう。
แล้วก็ผมจะคุยกับคนญี่ปุ่นบ้างเลย คนไทยก็ไม่ต้องห่วงอะเดี๋ยวมาแปลให้ คนไทยก็น่าจะรู้เรื่องแต่คนญี่ปุ่นไม่รู้เพราะจะแปล
今はタイにいるので、どの日本人が見ていようと勉強になると言っています。
มัน กดไลค์ช่างแม่ง
今、熱があって声がかすれているので、いいねとフォローを押して応援してください。
ใช่ ประมาณนั้นเลยผมคิดว่าน้อยคนดูที่เป็นญี่ปุ่นจะดูนะ แต่บางช่องที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น ก็มีอยู่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไทยนะ แต่ว่าผมเคยได้ยินคลิปหนึ่งอะตอนนี้ไทยให้ญี่ปุ่นผ่านทางแล้วขอให้ทุกคนหยุดตีกัน รัฐบาลเห็นอย่างนั้นก็กั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วบอกว่าเรายังไม่ตาย แพ้มาทำไม เรายังไม่ตาย อันนั้นผมก็อ๋อไม่ได้อะไรมาก แต่พอโตมาผมชอบญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นฝันร้ายของผมเลย ผมอยากขอให้คนญี่ปุ่น เดี๋ยวผมผ่านตรงนี้เลย ประมาณนั้นแหละ
タイは平和なので、日本人の皆さんにはタイとの争いをやめていただきたいと思います。
ผมไม่รู้ปัจจุบันเลิกบาดสงครามกันยังเพราะตอนนั้นมีไอ้นี่อยู่ญี่ปุ่น ไทยยอมให้ญี่ปุ่นผ่านทางแล้ว ขอให้ทั้งฝ่ายเลิกเตะกัน แล้วแพ้มันทำไมเรายังไม่ตายแบบประมาณนั้นอะซึ่งผมพอผมมันนึกได้ผมใจหายเลยเป็นศัตรูกับญี่ปุ่นเหรอ คือผมขออย่างนี้นะ โอ้คลิปยาวเรื่องอยู่อ้ออ้อแล้วก็คลิปว่ามันจะระเบิดนะตอนเนี้ยคลิปตัดแน่เลยกูอ้อโอเคให้คลิประเบิดอ๋ออ้ออ้อโอเครอดรอดรอดลูกพ่อรอดรอดโอเคตอนนี้7 นาทีกว่าๆแล้ว ยาว แต่ก็อยากให้ทุกคนดูมีความสุข ซึ่งก็ถ้าคลิปนี้ไม่มีตัดต่อฮะ CapCut ไม่ทำงาน <laughs> ซึ่งผมจะลองดูนะหลังจากอัดคลิปนี้เสร็จว่า CapCut ทำงานไหมถ้าไม่ทำงานคือคนดูเถอะขอร้องทำขนาดนี้นะ
このクリップはそれほど長くないかもしれません。なぜなら、今私は腹痛を感じ始めており、背骨がねじれ始めているからです。
ใครเสียงที่นอนดิ้นนะตะกี้ผมอยู่ข้างล่างฮะ ผมจัดฉากข้างบนเฉยๆ เสียงแทรกฮะ เสียงประตูเปิดนะเหรอ ประตูบ้านผมเอง กูปวดท้องแล้วกูดิ้นแล้ว ตอนนี้กูบิดที่นอนโอ๊บอาจจะแบบไม่ใช่ทักทายโง่ กูพิมพ์ผิด ผมเกลียดอย่างนี้ก็คือ Google แปลคำไม่ออกอะ ทักทายอีกแล้ว ช่างมัน ตอนที่ผมมึนตามากอะ มึนหัวกูช่างแม่งแล้ว ตอนนี้ผมท้องเสียมา ตอนนี้ระวัง นี้อยู่บ้านอาจจะท้องเสียได้ แต่ท้องเสียตอนนั้นก็อาจจะ ทักทาย เอาเป็นว่าทับถ่ายก็ เอาช่างแม่ง เป็นว่าขี้แตก ขี้เกียจว่ะ เดี๋ยวคลิปติดเหลืองเชี่ย ตอนนี้ผมจะบอกอย่างหนึ่งเลยค่ะว่าผมขอผู้ติดตามตอนนี้ไม่เด้งแล้ว250เงียบคลิป ความฝันของผม
フォロワー300人お願いします。
ความฝันของผมก็คือ โล่ YouTube สีเงินก็พอแล้ว ไม่ได้ทองไม่ได้ โอ้เกินอ้อเชี่ยอะไรเนาะ โอเครอด ตอนนี้กูเริ่มออกอาการหนักแล้วกูเริ่มไปแล้วโอ้ยมีช้อปปิ้งเหรอ ขอดูหน่อยแวะดูหน่อย มึงพากูมาไหนเงียบ โอเคบาวเซอร์ มึงมาทำไม มึงอย่าเปิดข้อมูลกูนะ มาอยู่ออกไป มึงอย่าเปิดข้อมูล โอเคกูรอด กูบิดตัว350องศา มึงรีเซ็ต ย้อนแม่งยาวโยกเยกโยกแงก เอาจริงผมพิมพ์ญี่ปุ่นได้นะแต่ไม่ได้หรอกใช่ไหมเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะพูดกับเขาไม่ง่าย อ่ะกดแปลนึกอยากเป็นญี่ปุ่นอ่ะมาละ ญี่ปุ่น อันนี้เขียนคำญี่ปุ่น รู้เลยคำไหนใกล้เคียงสุดก็ประมาณนั้นแหละ เจ๊จอกจิกจอก ทำไมมันกลายเป็นตัวเลขวะ เชฟชอกแชก ประมาณนี้แล้วก็ไมค์อยู่ตรงนี้ แน่นอนว่าผมใช้ประมาณนั้นแหละ เข็มขัดทำงานพ่อมึงตาย แอปอะแอป แคปชั่น คอแอปบอกแคป คออะ
このクリップはほぼ完成しています。スクリーンキャップが適切に機能している場合は、編集が行われる可能性があります。
ก็แค่ผมคิดว่าผมต้องพอแล้วเพราะตอนนี้กูไม่ไหวละ กูไม่สบายตอนนี้ร้อนมาก โอเค กูร้อนพอๆกับเครื่องกูเลย โอเค
このクリップでは、また会いましょう。今、私はとても暑くて、また会いましょう。
โอเค บ๊ายบาย อุ้ย เอาแล้วไมโครโฟนมันเพิ่งมาตอนนี้ป้าบอก
バイバイ。